สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องลีโอออกมาโพสต์แล้วนะครับ เกี่ยวกับคิวงานในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ หลังจากประกบได้มีการแจ้งในไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้ น้องลีโอมีโพสต์แจ้งรายละเอียดของงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที มีข้อความว่า สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลีโออธิปบวกวงดนตรี บวกแดนเซอร์ สถานที่วัดกลางบ่อพุ จังหวัดจันทบุรี เวลาแสดง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนถ้าสะดวกเชิญมาให้กำลังใจน้องที่หน้าเวทีได้เลยนะครับ ทั้งสองวันทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสงคราม และต่อเนื่องในวันที่ สามสิบ ที่จังหวัดจันทบุรี กำลังใจสำคัญเสมอนะครับ ก็ขอให้น้องลีโอทั้งสองงานนี้เฮงๆปังๆมาลายล้นคอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ